คน มีเสียงอะไรไม่รู้ เดินบนบ้าน เฮ้ย อะไรวะ ได้ยินเสียงกันนะครับ ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ไม่รู้อะไรเดินบนบ้าน เสียงอะไรเดิน อะไรวะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่ผมเต้คนป่านะ วันนี้ก็เข้ามาหาลุงพันใหญ่กับป้าสร้อยทุกคนนะ ที่บ้านสวนนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเงียบมาก ไม่มีใครอยู่เลยนะครับผมนะ ดูดิ นี่ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ ก็ว่าจะไปนอนตรงบ้านเนินเขาของแทนฝั่งนู้นนะครับผมนะ แต่ตอนนี้เนี่ย มาหาป้าสร้อยกับพันใหญ่ รู้สึกเหมือนจะไม่อยู่หลายวันนะฮะ แต่ว่ามีเสียงกระดิ่งเสียงงัวอยู่ แต่ป้าสร้อยกับแทนไม่มีงัวนะครับ น่าจะเป็นงัวของยายคนหนึ่งนะ ชอบเลี้ยงงัวท่านนี้ดู ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ อันนี้ลงว่า อ้าว มียายอยู่คนหนึ่งทุกคน นี่เอามา จะว่ามูสิเลยพละ อ๋อ ป้าสร้อยไม่อยู่นะครับทุกคน ถามป้า ป้าสร้อยไปทำงานนะครับ นี่ก็เป็นงัวของยายเขานะ โอ้โห ยายนั่งแอบอยู่ไม่เจอทุกคน นี่ ดูหน่อย เห็นไหม ผมก็คิดว่า หาดีๆนะ ถ้าเจอตอนคืนนี้ตกใจนะทุกคน นี่โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปบ้านสวนนู่นดีกว่าทุกคน มันเนินเขานู่นเลยนะครับผม นะครับผมตอนนี้ก็เดินเข้ามาถึงอย่างเขต นะบ้านเนินเขาแล้วนะหรือว่า บ้านกระท่อมนะครับผมนะ นี่ตรงนี้เลยทุกคนวันนี้ก็เข้ามา ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะทุกคนต้นกล้วยเนี่ยโตแบบนี่ทุกคนนะ เป็นร่มเงาร่มสายนะเป็น เขาเรียกอะไรฟีตานีเลยนะครับผมเนาะ นี่แล้วก็ลานตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเนี่ย นี่นะครับลานตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นลานกางเต็นท์ได้นะตรงนี้ ซึ่งเรามารวมกลุ่มกันกางเต็นท์แถวนี้นะคนนะแล้วก็ มีฟืนพร้อมเห็นไหมท่อนฟืน เต็มไปหมดเลยครับผมแล้วก็มีต้นหมากนะทุกคน นี่ดูท้องฟ้าครับ มันจะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าดีมากเลยนะ นี่เราสามารถกางเต็นท์ได้ทั่วนะ ก็รับคนน่าจะได้อยู่ประมาณสัก50 คนได้อยู่นะเฉพาะลานตรงนี้นะ ถ้าเรารวมกลุ่มกันถ้าข้างบนนั้นเดินขึ้นเดินลงยากนะทุกคนนะ แล้วว่าที่นอนมันน้อยก็ลงมาข้างล่างนี่ทุกคนนี่ กางเต็นท์กันมันจะกัดรวมกลุ่มเพื่อนๆนะ นี่มีกล้วยไม้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะไป ตอนเข้าป่าแล้วเจอมันตกทุกคนช่วยชีวิตมันด้วยกันมาปลูกไม้นะครับนี่ กล้วยไม้ชนิดนี้ไม่รู้ว่าอะไร นู่นด้วยนะครับผมนี่มันฟื้นแล้วทุกคนนะมันฟื้นแล้วเนี่ยกล้วยไม้ มันฟื้นแล้วเนี่ย นะใบเขียวแตกใหม่แล้วแต่ต้นนี้ก็ สภาพนี้ยังไม่ฟื้นเท่าไหร่นะแต่ก็แตกใหม่แตกยอดนี่ มีงัวด้วยนะ ป้าแกมาเลี้ยงงัวนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ก็จะขึ้นไปข้างบนผมจะขึ้นไปข้างบนทุกคน ขึ้นไปบนบ้านสวนนู่นแหละ ไปรอบพันใหญ่นะกลับมาเมื่อไหร่ก็ป้าสร้อยนะ ครับผมมา ไป นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมานั่งพักบน บ้านสวนเนินเขาทุกคนนะลมพัดเย็นสบายเลยนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็ไม่เจอพันใหญ่ไม่เจอปลาสร้อยทุกคนนะเดี๋ยวก็จะนั่งรอก่อนทุกคนนะ ถ้ากลับมาเนี่ยจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงแต่ถ้าไม่เจอก็ คงต้องเข้าไปหานะครับผม ในหมู่บ้านต้องไปถามว่าไปไหนกันนะครับผมนะแต่ปลาสร้อยนี่น่าจะไปทำงานนะครับแต่ลุงพันใหญ่ไม่รู้ไปไหนนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็นั่งพักก่อนนะรับลมอากาศเย็นๆนะครับผม นะครับผมตอนนี้ก็ได้นั่งรอลุงพันใหญ่กับป้าซอยนะทุกคนนะกลับมา ก็ไม่มีใครกลับมาเลยนะทุกคนก็ตอนนี้ที่ บ้านลุงพันใหญ่กับป้าซอยไฟสว่างแล้วทุกคนเห็นไหมนู่นไฟสว่างแล้วนะครับ ผมข้างล่างนู่นเลยทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนบ้านแทนไง ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคนนะดูดิ มืดแล้วนะครับผม ครับ ก็นะครับผมคืนนี้ผมก็คงมานอนในบ้านสวนคนเดียวนะ มาหาลุงพันใหญ่กับป้าซอยก็มาหาไม่เจอทุกคนนะ นี่ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ต้องเปิดไฟแล้วทุกคน นี่ที่นอนพร้อม แทนนะครับ ผมบอกแทนไว้หลายวันแล้วว่าผมจะเข้ามานะครับผม ก็ไม่ได้นัดไว้นะครับผมก็ไม่เจอทั้งแทนลุงพันใหญ่ป้าสร้อยไม่เจอใครเลยนะครับผมนะ ก็ค่ำคืนนี้ก็คงต้องนอนเหงาคนเดียวนะครับผม ใครที่ยังไม่มีคู่นอนหรือว่าใครที่เหงาๆก็มานอนเป็นเพื่อนผมได้นะครับผมนี่ที่นอนพร้อมครับผมเพื่อนผมจัดไว้ให้ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ผมจะหาทานข้าวก่อนนะทุกคนนะเพราะผมได้เอาข้าวมา เดี๋ยว ครับผม นะครับผมตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะทุกคนก็ นั่งฟังเสียงของเสียงเขียดเงียบเหงามากๆเลยวังเวงด้วยครับผม บ้านสองหลังแต่ผมอยู่คนเดียวนะฮะ นะครับผม เงียบๆมา ดูดิ มีแต่เสียงกบเสียงเขียดอะ ครับผมก็โอเคครับไม่เป็นไร ผมก็จะนั่งชมดาวไม่รู้มีดาวหรือเปล่านะทุกคน ไปนั่งชมดาวกันหน่อยนะ แล้วก็ ดึกๆก็คงเข้านอนแล้วล่ะคืนนี้ก็คงจะต้องนอนไวครับผมเพราะว่า ไม่มีอะไรเลยอะนะครับผม ที่นี่สัญญาณ มือถือก็มาแบบ ไม่อำนวยเท่าไหร่ไม่ค่อยถึง ครับผม เดี๋ยวไปนั่งชมดาวดีกว่าทุกคน ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ผมพาไปดูก่อน โอ้โหไม่มีดาวเลย ดาวไม่มี โอ้คืนนี้ไม่มีดาวเลยมีแต่ก้อนเมฆ อากาศก็หนาวใช้ได้อยู่ หนาวหนาว คน มีเสียงอะไรไม่รู้ ดูบนบ้าน เฮ้ย อะไรวะ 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 เสียงอะไรเดินวะ ไม่มีนะ อะไรวะ ไม่มีอะไรเนาะ ก็แก๊กก็แก๊กเดินลงมา อะไรวะ เนี่ย เสียงอะไรวะ ไม่มีอะไร โอเค เข้านอนดีกว่า เมื่อกี้เนี่ยน่าจะได้ยินเสียงกันนะครับดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่รู้อะไรเดินบนบ้าน มาผม นะ ก็ไม่รู้ว่าเป็น อะไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยดูอีกทีนะ แต่ว่าตอนนี้นอนก่อน นอนต่อดีกว่า โอเคนะครับผมก็หลับฝันดีทุกท่านนะ คิดว่าจะหลับแล้ว ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับกับบรรยากาศ อากาศหนาวทุกคนนะ แล้วก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะมีหมอกหรือเปล่านะ ครับผมโอเคฝันดีทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมทุกคนนะเมื่อคืนนี้อากาศก็ดีมากเลยนะครับผมเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมานั่งดูหมอกทุกคน ดูสิหมอกลำลายอยู่นะทุกคนแต่ฝั่งนี้หมอกมันลอยฝั่งนู้นเยอะทุกคนเห็นไหม ภูเขาด้านนู้นนะทุกคนเห็นไหม ไม่เจอแล้วนะครับผมไม่เจอแล้วลางๆอย่างเดียวเพราะหมอกมันลอยไปตอนนี้ หมอกฝั่งนู้นลอยไปนะทุกคนนะ บรรยากาศดีมากทุกคนนะ ตอนเช้าก็มีหมอกถ้าผมตื่นเช้ากว่านี้ผมว่าน่าจะเจอหมอกแบบ มืดเลยนะทุกคนนะแต่ว่าพอดีตื่นสายตอนนี้ก็ 7:30 นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวก็มานั่งชมนั่งดูหมอกนะทุกคนก็ มาดูว่าสายๆเนี่ยพรานใหญ่หรือป้าซอยจะกลับมาหรือเปล่านะครับผมนะ เผื่อเราได้เจอกันนะทุกคนนะวันนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้วทุกคน ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็ยังไม่เจอพรานใหญ่ เพราะว่าป้าสร้อยขึ้นมาเลยนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วจะเก็บข้าวของนะครับ ลงจากบ้านนะครับผม บ้านสวนบนเทือกเขานะครับผมนะ ที่สูงแล้วก็วิวสวย มองเห็นภูเขาอีกลูกหนึ่งฝั่งโน้นครับผม ก็บรรยากาศดีมากนะครับผม ชอบนะครับผม ก็บางทีอาจจะมีแผนทุกคนนะ ใต้สวนหมากข้างล่างบ้านสวนเนี่ย เราจะมากางเต็นท์กันนะครับผม ช่วงปีใหม่ ก็ตอนนี้ก็คิดไว้เฉยๆนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเวลาเราจะตรงกันหรือเปล่านะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะเก็บของเดินทางกลับก่อนนะทุกคนนะ เราไปดูข้างล่างเหรอ โอ้ ลุงพรานใหญ่นะทุกคน มาได้ไงเนี่ย ฮะ ว่าแล้วเมื่อคืนอะไรดังกอกแกกกอกแกกกอกแกก ทุกคนครับ อยู่ๆก็มีน้องหมามาจากไหนไม่รู้นะ นี่ แทนไม่ได้เลี้ยงหมานะครับ พรานใหญ่ก็ไม่ได้เลี้ยงหมานะครับผม เลี้ยงแต่แมว นี่ ไม่รู้มาจากไหน เมื่อคืนนี้ผมก็ว่าแล้วดังกอกแกกกอกแกก ผมก็กลัวนะ คิดว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นทุกคน โอ้โห สุดจริงๆ หมาตัวนี้นะ ผมก็พยายามหาเมื่อคืนหาไม่เจอนะ เจอเช้านี้แหละเนี่ย ก่อนจะลงมาเนี่ยครับผม น่าจะหลงมาทุกคนนะ ก็ดูท่ามกลางป่าสิครับ นี่ดูบ้านสวนกลางป่านะทุกคน ล้อมรอบ รอบๆมันเลย นี่เลยทุกคน มันจะมีบ้านใครที่ไหนอีกอะนะ ป่าล้วนๆข้างหลังเนี่ยทุกคนนะ โอเคครับผม เดินทางกลับต่อดีกว่า นะครับผมตอนนี้ก็มาถึง บ้านของลุงพันใหญ่แล้วนะทุกคน ปกติพันใหญ่จะอยู่ที่นี่แล้วก็ป้าสร้อยทุกคนไม่เห็นเลย นี่มีน้องแมวรองเท้าก็มีตั้งหลายคู่ทุกคน แต่ก็ไม่เจอใครเลย ฮะ คนดูน้องแมวตาสีเหลือง นี่ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับผม นี่เลยว่างเปล่า นะครับผมก็ช่วงนี้ ลุงพันใหญ่อยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะ ว่าป้าสร้อยไม่อยู่เจอไม่เจอมาหลายเดือนแล้ว นี่ คน ที่นอนเราก็ปกติเราก็จะมานอนตรงนี้กันนะทุกคน นี่ตรงนี้แล้วก็กีตาร์ที่เราเล่นกัน นี่ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงมากแล้วนู่นเลยทุกคน นี่ก็อำลำนู่น นี่เดี๋ยวนี้ต้นกล้วยเริ่มโตทั้งหมดแล้วทุกคน แรกๆที่เรามาก็ไม่มีนะนี่ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มาไม่เจอใครไม่เจอพันใจไม่เจอป้าสร้อยไม่เจอแทนนะครับผม นะก็ไม่เป็นไรนะโอกาสหน้าค่อยมาใหม่นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตาม subscribe นะครับผม ใครชอบบรรยากาศบ้านสวนนะทุกคนนี่เลย นะผมนี่ยังชอบเลยทุกคนนะแต่ว่าสวนผมเนี่ย นะ พี่น้องเยอะนะครับผมนะก็เลย จะทำอะไรแบบนี้มันค่อนข้างลำบากเพราะว่าปลูกอะไรไว้เต็มสวนหมดแล้วนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเดินทางกลับบ้านนะครับผมนะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมไปถ่ายสวนไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเริ่มทำ ที่พักเนี่ยนานละทุกคนก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายกัน นะ โอเคครับผมก็จะเดินทางกลับบ้านทุกคนตอนนี้หิวมากแล้วก็ปวดหัวนิดหน่อยเหมือนไข้หวัดอาการไข้หวัดจะกำเริบอีกแล้วนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม